เลเวลอัตเกรีหรือเลเวลวิ่งเพื่อ พี เอส ฮะ เอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่นี่ มันต้องวิ่งเพื่อชีวิตของคุณไม่ใช่เหรอ เอิม ช่างมันแล้วกัน ไปต่อ ความยากในการเอาตัวรอดระดับห้าไม่ปลอดภัย ไม่มั่นคง เต็มไปด้วย Entity มากมาย หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นตัว คำอธิบาย เลเวลสักเกรีประกอบด้วยโถงทางเดินยาว สิบ กิโลเมตร มีสถาปัตยกรรมคล้ายโรงพยาบาล ไฟกระพริบสีแดงเป็นสม่ำเสมอ ตลอดทางเดินพร้อมกับเสียงเตือนฉุกเฉินที่ได้ยินระยะสุ่ม มีประตูตามโถงทางเดิน แต่ทั้งหมดถูกล็อกจนถึงขณะนี้แบบล็อกประตู เมื่อคุณเข้าสู่ระดับนี้ คุณจะสังเกตได้ว่าข้างหลังของคุณมีกลุ่มของ Entity Smiler Doodler Particle Hound หรือต่างๆอีกมากมาย แบบมากมาย วิ่งตรงมาที่คุณ เป้าหมายของคุณคือการหนีออกจากด่านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนที่ไหลกลับไปวิธีเดียวที่จะหลบหนีได้ วิ่งไป สิบ กิโลเมตรจนถึงทางเดินยาว สิบ กิโลเมตร คุณต้องวิ่งไม่หยุดโดยมีอุปสรรคต่างๆ เช่น เตียงในโรงพยาบาลที่ไม่รู้มันเอามาจากไหน แล้วก็เก้าอี้ไม่รู้ติดบั๊กหรือเปล่า แม้แต่ Entity ค้ำที่ขวางทางคุณตามโถงทางเดินก็จะมี Energy Bar ให้วิ่งไปกินได้ แต่ว่าต้องกินระหว่างวิ่งนะ หากวิ่งเลยระยะ สิบ กิโลเมตร จะพบกับประตูทางออกที่ปลายโถงทาง มันจะเป็นระดับแบบสุ่ม โดย Backroom จะไม่ส่งคุณกลับมาที่นี่อีก และถ้ากลุ่มของหน่วยงานจับคุณได้ คุณจะถูกฆ่าทางเดินแบบเจ็บปวดรวดร้าวโหดร้ายมากมาย แล้วรู้แล้วคนเขียนเขารู้ได้ไงว่าเจ็บปวด แบบเคยโดนจับแล้วก็ฆ่าแล้วก็เป็นวิญญาณมาเขียน หรือ หรือยังไง ฮะ อาณานิคม น่าจะมีคนบ้าสมองเท่านายกมาตั้งอาณานิคมนะ ฮะ จะมีใครที่ไหนมาตั้งอาณานิคมในเรื่องนี้ ทางเข้า มันสุ่ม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 อย่างเดียว แล้วมันสุ่มบางทีแบบคุณไล่ตบสไมเลอร์อยู่ คุณก็มาอยู่ที่นี่ แบบตกมาทางออกวิ่งไปสิบกิโลเมตร แล้วคุณก็จะออกแล้ว แล้วมันก็มีทางออกที่คุณประสานจากการฆ่า Entity ห้าหมื่นตัว คุณจะไปฟอนลง แล้วมันถูกออกแล้ว ซึ่ง Doom Slayer และจอห์นวิกน่าจะถูกใจสี เพราะว่า Entity ห้าหมื่นตัวเลยนะ